วันนี้ก็ เป็นวันที่3นะครับ ที่ นกตัวนี้เนี่ยผมได้เก็บมานะครับเพราะว่ามันตกมาจากรังนะครับ ทีนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับ วันแรกนะครับ ที่เก็บมากับวันที่2เนี่ย มัน ไม่ได้จิกกินเองนะฮะเพราะว่าเนี่ยฮะลักษณะของ ตัวนกลูกนกตัวนี้เนี่ย มันค่อนข้างจะเด็กมากนะครับ ตานี่บางทีดูแล้วเหมือน ยังไม่ค่อยลืมตาเท่าไหร่นะครับ ก็ เมื่อวานนี้วันที่2เนี่ยผมต้องใช้วิธีว่า จับปากมันนะครับแล้วก็ใช้ตัวสลิงเนี่ย ดูดอาหารแล้วก็ จับเหมือนกับจับกอกปากนะครับ แต่ว่า สำหรับวันนี้วันที่3นี่ก็ ดูแล้วก็คงต้องใช้วิธีเดิมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับก็ ต้องบอกก่อนนะครับว่า วิธีการเนี่ยจริงๆ ในอินเทอร์เน็ตเขาก็มีแนะนำว่าใช้สลิงเหมือนกันนะครับแต่ว่า อาจจะมีต่อสายยางเพื่อให้มันเหมือนกับว่าเป็น ต่อไส้ไก่ออกมานะครับเพื่อให้มันเป็นท่อเหมือนเป็นท่อแล้วก็มาเข้าปาก แต่ว่าของผมไม่มีนะครับ เนี่ยฮะสลิงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อาหารเม็ดนะครับ เนี่ยครับอาหารเม็ด มาแช่น้ำไว้นะฮะ พอแช่น้ำแล้วก็นิ่ม เราก็ เอามาใส่ ในสลิงนะครับ ลักษณะของ ลูกนกตัวนี้นะฮะ วันที่1กับวันที่2ที่ ผ่านมานี่นะครับ ผมยังไม่เห็น ไม่ได้ยินมันร้องเท่าไหร่นะครับแต่ว่า วันนี้วันที่3นะครับก็เริ่มเห็นมัน ส่งเสียงร้องนะครับ ก็ตามความเข้าใจของผมเองก็เข้าใจว่าการร้องก็คือมันหิว นะครับแล้วก็การร้องแบบนี้ก็ น่าจะเป็นการดีนะฮะคือ ก็น่าจะเป็นการบอกได้ว่ามัน น่าจะแข็งแรงดีนะครับ ถึงยังส่งเสียงร้องได้นะครับ อันนี้ก็ ผมใช้ ตามความเข้าใจของผมเองล้วนๆนะครับก็ถูกผิดยังไงก็ ลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับ ก็สำหรับครั้งนี้นะฮะก็เนี่ยครับ อย่างที่บอกนะครับว่านกมันยังเด็กเกินไปนะครับ เรา มีอาหารมาอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันยังจิกกินเองไม่เป็นนะครับ ก็ต้องใช้วิธี ป้อนแต่คำว่าป้อนในที่นี้เนี่ย ก็เนื่องจากมันเด็กมากนะครับถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้นะฮะที่ผมเคยเลี้ยงเนี่ย ตกรังมาแบบนี้เลยแต่ว่ามันโตกว่านี้ นะครับแบบนั้นเนี่ยคือประมาณ 2-3 วัน พอเราเริ่มถืออาหารอยู่ในมืออย่างเงี้ย มันสามารถ มาจิกกินเองได้เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวนี้ครับ ก็เนี่ยครับเดี๋ยวต้องกรอกเข้าปากนะครับ เราก็วิธีจับก็ จับเบาๆครับ จับบริเวณปากแล้วก็ค่อยๆอ้าออกมานะครับ ต้องค่อยๆทำนะครับเพราะว่า นกเนี่ยมันค่อนข้างบอบบางพอสมควรนะครับ เนี่ยครับ มันด้วยความหิวมันก็จะร้องหาอย่างนี้แหละครับแล้วก็พยายามเชิดหน้าหรือว่า พยายามจะ เหมือนกับหันหน้ามาทางอาหารนะฮะ เนี่ยครับ เรียกว่ายังยืนทรงตัวยังลำบากเลยครับเพราะว่าด้วยความมันยังเด็กมากนะครับ เนี่ยครับเราก็จับปากครับอ้าไว้นิดๆครับ แล้วก็จับ เอาสลิงค่อยๆฉีดใส่ครับ เนี่ยครับ ค่อยๆทำครับ ก็ดูว่ามันกินเข้าไป เรียบร้อยดีไหมนะครับก็ทำใหม่อีกครั้งครับ จำนวนก็ให้กะเอานะครับเพราะว่า ผมเองก็ไม่ทราบ จำนวนแน่นอนนะครับว่าควรให้เท่าไหร่แต่ว่า จากที่เราเห็นมันเคยกินเองนะฮะ จากที่เคยเห็นมันกินเองไม่ใช่ตัวนี้นะครับหมายถึงตัวก่อนหน้านี้นะครับ ก็ กินเยอะนะครับกินเยอะมากนะครับสำหรับตัวนี้ผมก็ คิดว่าคงจะให้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ เนี่ยครับ ก็จะสังเกตว่า มันก็จะพยายาม กิน นะฮะพอเรา มีอาหารเข้าไปในปากมันได้เนี่ย มันก็จะ ค่อยๆเหมือนกับว่าค่อยๆกระเดือกลงไปเองนะครับ แต่ว่า อย่างที่บอกนะครับอย่าเพิ่งให้เยอะมากนะครับเอาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูว่า วิธีการ แบบนี้เนี่ย มันไปได้หรือเปล่านะครับคือพูดง่ายๆว่าดูเป็นทีละวันทีละวันไปนะครับเพราะว่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรเลยนะครับทางด้านนกเนิกอะไรนี่ไม่เคยเลี้ยงนะฮะ แต่ เนื่องจาก ก่อนหน้านี้ที่ว่า มันมีตกมาตัวหนึ่งแล้วก็เลี้ยงแต่ว่าตัวนั้นมันกินเองง่ายนะครับแต่ตัวนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า มันยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นักนะครับ ก็เนี่ยครับต้องค่อยๆจับที่ปากครับแล้วก็ ให้มันอ้านะครับ แล้วก็โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่า หลังจากมันโตไป อีกสักพักหนึ่งนะอีกสักระยะหนึ่งนะ น่าจะตีว่าอีกสักสัปดาห์หนึ่งได้นะ ผมคิดว่ามันน่าที่จะเริ่ม อ้าปากกินเองได้นะครับ หมายความว่า อาจจะเริ่มที่จะอ้าปากแล้วก็ รอรับอาหารนะฮะ คงไม่ต้องถึงขั้นที่จะต้องมากรอก เข้าปากแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ จากที่ดูการ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเนี่ย ก็วันนี้วันที่3เนี่ยก็ดูว่า ดูมันมีเรี่ยวแรงดีนะครับ เข้าใจว่าน่าจะ มีโอกาสรอดสูงนะครับ เนี่ยครับ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้วิธีจับกรอกอาหารเข้าปากแบบนี้ก่อนนะครับ เนี่ยครับอาจจะทุลักทุเลนิดนึงครับ แต่ก็ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ฮะ นะฮะที่เวลาเราเจอนก ที่มันตกมาจากรังแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้อาจจะเยอะไปนิดนึงครับมันก็เลย <coughs> เหมือน กินกินแล้วก็จะเลอะๆหน่อยนะครับ เนี่ยฮะก็จะสังเกตว่า มันยัง มีลักษณะที่เหมือนกับ พยายามที่จะ ใช้ปากในการที่จะกินนะครับหมายความว่าพยายามจะจิกพยายามจะหาอาหาร นะครับ เพียงแต่ว่ามันยังเด็กเกินไปนะฮะมันยังเด็กเกินไปมันยังไม่สามารถที่จะ รู้ว่าจะต้องจิกยังไงอ้าปากเมื่อไหร่อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ ก็ทั้งหมดนี้เกิดจากการคาดเดาจากที่ผม ดูมันมาประมาณวันนี้เป็นวันที่3นะครับ ก็เนี่ยฮะ เนี่ยครับลักษณะอย่างนี้ก็อาจจะยังต้องการมีความต้องการกินอยู่นะครับเนี่ยครับอ้าปากอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับ แต่เนื่องจากมันอ้าปากแล้วหัวมันไม่นิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง จับหัวมันให้มันนิ่งนิดนึงนะครับแล้วก็เอาสลิง ฉีดอาหารเข้าไปให้มันนะครับ ก็เนี่ยครับ ค่อยๆทำครับเนี่ยครับทีละนิดครับทีละนิด เนี่ยฮะก็จะเห็นว่า มันก็จะ เหมือนกับเคี้ยวแล้วก็กลืนเข้าไปนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับตานี่มีเหมือนลืมตาบ้างนิดๆนะฮะ ก็ ไม่ยากนะครับไม่ยากจะว่าไปนี่จริงๆต้องบอกว่าไม่ได้ยากอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเรา ถ้าเรารู้วิธีการสักนิดนึงนะครับก็ค่อยๆฮะ ทำอย่าง ละมุนละม่อมนิดนึงครับเนี่ยครับ ค่อยๆทำครับ ให้อาหารไปเรื่อยครับทีละนิดทีละนิดครับ เนี่ยครับมันก็จะค่อยๆเคี้ยวกินเข้าไปนะครับกลืนเข้าไปอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็อาหารเม็ดแบบนี้เนี่ย ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามร้านอาหารสัตว์นะฮะแล้วก็ ตัวอาหารเองเนี่ย เวลามันเป็นเม็ดอย่างเงี้ยนะครับ มาแช่น้ำไว้ ทิ้งไว้จนกระทั่งให้มันนิ่มนะครับ แล้วก็ มันก็จะอุ้มน้ำอยู่ในตัวอาหารอยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องมาป้อนน้ำมันทีหลังนะครับ มันกินอาหารเข้าไปก็คือมันก็จะได้น้ำไปด้วย อันนี้ถ้าดูตามนี้นะฮะ จริงๆในปากยังมีอาหารอยู่นิดๆนะครับ อันนี้ก็ น่าจะพอแล้วนะครับ เหมือนกับมันก็อาจจะ ไม่ได้ต้องการอาหารเพิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่า มันมีลักษณะยังไงนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการกินเนี่ยปริมาณเนี่ยจริงๆเขาอาจจะ มีบอกอยู่บ้างนะครับว่า ควรจะกินเท่าไหร่นะครับ นะฮะผมเข้าใจว่าจริงๆแล้วในทางวิชาการจริงๆก็คงต้องมีนะครับแต่ว่า อันนี้คือต้องบอกว่าผมก็ ไม่ได้ศึกษาข้อมูลได้ละเอียดมากมายนักนะครับเพราะว่าเท่าที่หาข้อมูลมาเนี่ย วิธีการของแต่ละที่ที่ผมเจอมาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ปริมาณก็ บางที่ก็บอกว่ากะเอานะครับ อันนี้ถ้าดูจากอันนี้นะฮะ เนี่ยครับลักษณะก็ยังอาจจะยังต้องการอยู่นะครับ เนี่ยครับ อาจจะยังไม่อิ่มนะครับ ก็เอาใหม่ครับค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆใส่อาหารเข้าไปนะฮะ จับปากนะครับจับปากไว้นะครับ แล้วก็ให้มัน จับให้มันอ้าเนี่ยฮะนี่มันจริงๆมันอ้าเองแล้วนะครับเริ่มอ้าเองเป็นนะครับเนี่ยครับ มันก็จะพัฒนาโตขึ้นไปโดยธรรมชาติของมันนะฮะ คือมันจะเริ่มรู้ว่าเมื่อหิวก็ต้องแล้วมีอะไรมาอยู่ใกล้ๆแถวๆด้านหน้าของมันเนี่ย มันก็จะ เหมือนกับอ้าปากรับอาหารนะครับ เอาใหม่นะครับ เนี่ยครับ จับให้มันอ้าปากไว้นิดๆนะครับ แล้วก็เอา สลิงฉีดอาหารเข้าไปให้มันครับ ทีละนิดครับ ไม่ต้องเยอะมาก เนี่ยครับ ต้องบอกว่านกมันยังค่อนข้างเด็กมากนะครับ เข้าใจว่า อายุเนี่ยตอนที่ผมเจอเนี่ย เต็มที่เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเกิน 3-4 วันนะครับ ถ้าดูตามนี้นะฮะ เพราะว่าโตมันเล็กนะครับ ขนก็จะ วันแรกเนี่ยดูแล้วขนยังดูน่าจะน้อยกว่านี้นิดหน่อยนะครับ เนี่ยฮะ ก็ดูแล้วมันมีความ กระตือรือร้นในการกินอยู่นะครับเนี่ยฮะ ก็ ถ้ามันยังต้องการอยู่ก็ อาจจะยังต้องให้ไปอีก เนี่ยครับ ในปากยังดูมีอาหารอยู่เลยครับ ว่ายังไงครับ กลืนไหม เนี่ยครับ เริ่มลืมตานิดๆบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะต้อง พอดีเมื่อเช้าฝนตกนะครับ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวถ้าฝน เรียบร้อย หยุดเรียบร้อย แล้วก็เริ่มมีแดดเนี่ย เดี๋ยวยังไงต้องให้ มันไปออกไปโดนไอแดดซะบ้างนะครับ คือให้มันอยู่ในธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า อยู่แต่ในบ้านนี่บางทียังไม่ได้รับลมธรรมชาติหรือไอแดดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอยู่ด้านนอกนี่ก็ต้องระวังนะครับ ต้องระวังพวกแมวหรือว่าพวกงูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเราไปปล่อยมันอยู่ของมันเฉยๆเนี่ยเราคิดว่าไม่เป็นไร ปรากฏว่า เนื่องจากมันเองยัง ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้นะครับ เนี่ยบินหนีหรืออะไรเนี่ยมันยังทำไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังพวก ศัตรูในธรรมชาตินะครับ ก็พวกแมวหรือว่างูนะครับ อาจจะมาจับมันไปซะ ก็เดี๋ยวดูอีกนิดนึงนะครับ ว่ามันยังต้องการกินอีกไหม ยังอ้าปากต้องการอยู่นะครับ เนี่ยครับ กินเข้าไปไหมกลืนไหม ก็ต้อง ค่อยๆให้มัน กินลงไปให้หมดนะครับ เนี่ยครับ ในปากก็ หรืออาจจะผมอาจจะฉีดเยอะไปก็ได้นะครับไม่แน่นะครับเพราะว่า โตมันยังเล็กมากนะครับ ถ้าเทียบกับ นกเขาที่ผมเคย เก็บ ก่อนด้านนี้ นะฮะ ที่เคยเก็บมาเลี้ยงได้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ มันโตกว่านี้แล้วนะครับ ลักษณะนั้นเนี่ยเราป้อนมันทีละเม็ดนะครับไม่จำเป็นต้องมาฉีดแต่การฉีดเนี่ยบางทีผมอาจจะฉีด ปริมาณที่ออกมาแต่ละครั้งเนี่ย อาจจะมากกว่าจำนวนเม็ดนะฮะ ก็ คิดว่าน่าจะโอเคแล้วมั้งครับเนี่ย แล้วก็ จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากที่ในแต่ละวันที่เราให้อาหาร นก ที่ ลูกนกที่ตกรังอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ ผมก็จะสังเกตว่า ในแต่ละวันนะครับ มันมีการถ่ายไหมนะครับ ก็มีการถ่ายออกมานะครับมีถ่ายมูลออกมาอยู่ในกล่องนะครับ แล้วก็ เราดูว่าในเมื่อ มันกินแล้วมันก็ถ่ายตามปกติ นะครับ แล้วก็มีอาการ ไม่ได้เซื่องซึมอะไรนะครับมีอาการค่อนข้างจะ กระตือรือร้นในการ ถึงเวลากิน ถึงเวลาหิวก็จะแบบออกอาการอยากจะกินอย่างเงี้ยนะครับ ก็ สันนิษฐานเบื้องต้นว่าเราน่าจะมาถูกทางอยู่นะครับแล้วก็ น่าจะทำให้มันสามารถที่จะ อยู่รอดได้นะครับหลังจากที่ตกรังมาแล้วก็ ไม่รู้ว่าไม่มีพ่อแม่มาเลี้ยงแล้วนะครับ นะฮะตอนนี้ก็ผมก็ต้องทำ รับหน้าที่ดูแลมันไปก่อนนะครับ ก็หวังว่านะครับหวังว่ามันจะ เลี้ยงแล้วรอดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นี่จริงๆอันนั้นอาจจะเป็นเพราะว่ามันโตมากกว่านี้อีกหน่อยนึงนะครับมันกินเองเป็นนะมันก็ง่ายนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับแรกๆอาจจะดูว่ายากหน่อยนะครับ ต้องคอยป้อนคอยจับปากแล้วก็ค่อยๆป้อนอาหารแบบเมื่อสักครู่นะครับค่อยๆกรอกเข้าไปทีละนิดทีละนิดเนี่ย เดี๋ยวพอต่อไปนะครับถ้ามันโตขึ้นนะครับคาดว่าถ้าเลยสัก1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์เนี่ย ก็จะเริ่มง่ายนะครับเริ่มง่ายคือ อาหารเม็ดเนี่ยบางทีเราแช่น้ำอยู่ในถ้วยนะครับ พอเอามาวางให้เห็นอย่างเงี้ยนะฮะหรือแม้กระทั่งอยู่ในถ้วยเองเนี่ย มันจะเริ่มบินแล้วก็ มาจิกกินเองในถ้วยได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งคอยจับปากง้างแบบนี้หรือว่ามาคอยถือป้อนให้มันอย่างนี้ไม่ต้องเลยนะครับ มันจะทำเองเป็นแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติของมันนะฮะมันน่าจะพัฒนาไปเป็นอย่างนั้นได้อยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบ แต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตเพิ่มเติมในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ